แทค ภรัณยู โผล่คอมเมนต์หลังลิซ่า BLACKPINK ไม่มาเคาท์ดาวน์หลังจากที่ วาย จี Entertainment ต้นสังกัดของลิซ่า BLACKPINK ได้ออกแถลงการณ์ว่าเนื่องจากมีการรายงานข่าวว่าลิซ่าลลิสามโนบาลซึ่งเป็นศิลปินในสังกัดของทางบริษัทจะเข้าร่วมงานเคาท์ดาวน์ฉลองปีใหม่ณประเทศไทยทาง วาย จี Entertainment ขอเรียนชี้แจงดังนี้ทางเรารู้สึกขอบคุณและเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้รับการติดต่อให้ศิลปินในสังกัดเข้าร่วมงานดังกล่าวแต่ทางบริษัทต้องขอชี้แจงให้ทราบว่าลิซ่าไม่สามารถร่วมงานได้ด้วยตารางงานที่ถูกกำหนดไว้แล้วทางบริษัทจึงเรียนแจ้งเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันขอขอบคุณที่ติดตามผลงานของศิลปินเป็นอย่างดีมาโดยตลอดทั้งนี้โลกออนไลน์ต่างแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นดาราคนดังในวงการบันเทิงหรือแฟนคลับทั่วประเทศหนึ่งในนั้นก็คือแทค ภรัณยู รจนาวุฒิธรรมได้แสดงความคิดเห็นถึงประเด็นข้างต้นว่าน้องหนีไปในขณะที่ชาวเน็ตเข้ามากดไลค์ถูกใจเรื่อยๆขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ